สวัสดีครับ เออ สวัสดีครับ มาแปลก มาดึก เซ็ตผม นี่คือลุคชุดนอนวันนี้รอนอนแบบวันเกิดแบบ25ขวบ 25 ขวบแล้วครับ เย่ขอบคุณครับ คือ ไอเราก็ไม่รู้จะทำอะไร กินคนเดียว ตอนตีเอ้ยตอนไม่ใช่ตี ตอน ตีหนึ่งจะตีหนึ่งไม่ใช่ตีหนึ่งตีหนึ่งแล้ว ก็เลยมาไลฟ์เลยครับ อะไรใหม่ๆ สวัสดีครับ กินอะไรครับผมกิน ข้าวผัด กวนตีนปะ ผมกินรามยอนอยู่นะครับ หิวมาก โอ้ขอบคุณครับ นี่คนนอนดึกกันเหมือนกันนะเนี่ย2 ขวบ 5 เดือนแล้ว เฮ้ยผมไม่ได้รู้สึกแก่อะไรนะรู้สึกแบบ วัยกำลังหนุบหนับ เดี๋ยวนอนดึกบ่อยลูก ผมก็ไม่ได้อยากนอนดึกหรอกครับ แต่ว่า ไองานมันก็เพิ่งเลิกไง ไอเราก็หิวด้วย นอนดึกตื่นเช้านะครับ สวัสดีชมรมคนนอนดึกนี่ทุกคน25 ขวบผมมากินยั่วใครหิวหิวไหมทุกคน นี่ เส้นราเมงจากประเทศญี่ปุ่น สาหร่าย จากเกาหลี ไข่ไก่ ไข่ไก่จากดาวพลูโต ทูน่าจากทะเลอ่าวน้ำลึกดาวพฤหัสASMR ASMR I eat ramyeon on my birthday. เหนื่อยแต่พี่บ่าว เหนื่อยแต่แต่นี่ โหวันก่อนผมเพิ่งจัด งานเฟชชี่นะครับผม งานมันก็คืองานวันเกิดนะครับงานวันเกิดกับผมกับแฟนคลับ fulfill มาก ผมยัง ไม่ใช่วันก่อนสิ วันก่อนแล้วเพราะวันนี้วันที่4แล้วเนาะ2 วันที่แล้ว fulfill มากนะครับมีความสุขมากได้ทำในสิ่งที่อยากทำได้เตะบอลด้วยแล้วก็ได้ร้องเพลงได้เล่นเกมกับแฟนคลับ ผมดีใจนะที่แบบ ได้เห็น แฟนคลับได้ทำกิจกรรมอะไร The Way ทำกิจกรรมกัน มีความสุขมากๆเลยครับ ขอเอาน้ำแป๊บนึงนะครับ นี่ Funny Freshie Land งานวันเกิดผมเอง โอ้ย นี่คนก็นอนดึกกันเหมือนกันนะครับเนี่ยสวัสดี 2,000 คนนะครับ นี่ เป่าเค้กวันเกิด Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me เทียนไม่ดับด้วยนะครับนี่วันเกิด หูขอบคุณครับ หิวหรือหิวเปล่าคือผมไม่ได้อยากจะกินดึกนะ แต่แบบบางทีผมทำงานแล้วแบบผมหิวท้องร้องอ่ะก็นอนไม่หลับ แล้วมันไม่มีอะไรแบบเบาๆกินเลย ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ น่ารักมาก ช่วงนี้ก็จะเห็นนะครับผมไม่ค่อยได้มาว่าง ไลฟ์หรือว่า stream ให้ทุกคนดูเลยอ่ะ ผมมาไลฟ์ทีนี้ก็คือไลฟ์ดึกเลยนะครับ อันนี้ไลฟ์แรกของปีปะ ผมจำไม่ได้ว่าต้นปีผมได้ไลฟ์ไปหรือยังนะครับ แบบเล่นเกมอ่ะมีแต่ไลฟ์ TikTok ไม่แน่ใจว่าผมได้มาไลฟ์หรือยัง ทุกคนจำได้ไหม โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณไลฟ์แรกเลยใช่ไหม ไลฟ์แรกในวันเกิดโอ้โหของปีในเดือนกุมภา TikTok ไลฟ์แรก โหย ใครมันปลูกต้นไม้ตรงนี้เป็นรากต้นไม้ ทุกคนแล้วดูแล้วผมก็ต้องไปลำบากออกกำลังกายอีก ดึกมากเลยอ่ะ นี่คือ พยายาม เอาน้ำแบบหมายถึงว่าใส่ผงน้อยๆนะครับเพราะว่าไม่อยากให้โซเดียมเยอะ ชินจังนี่ฮาว ให้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้กินไปก่อน กินแซ่บมาก ไหนมีใครหิวบ้าง มานั่งกินเป็นเพื่อนเหรอ มีซีรีส์ให้ดูไหม เปิดเลยครับ วันดี Original ครับ วันดีครับ
I see the crystal raindrops fall and the beauty of
Love in Translation
when the sun comes
Century of Love
you make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I want to spend some time with you. Just the two of us.
หรือว่า
If we try,
Our Days นะครับ
just the two of us, building castles in the sky, just the two of us, you and I. We look for love, no time for tears. You wasted water all that is, and it don't make no flowers grow. Good things might come to those who wait, not for those who wait too late. We got a road long
พอละ ไม่ซดน้ำนะครับ นี่คือเทน้ำออกไปเยอะมาก
We try
เพราะว่าน้ำอยู่ในเส้น
just the two of us, building them castles in the sky, just the two, you and I.
อิ่มไหมพี่โรส สุดยอด อิ่มเลยครับ
I hear the crystal raindrops fall on the window down the hall. It becomes the morning dew. And darling, when the morning comes and I see the morning sun, I want to be the one with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us.
ขอให้หลับไม่ฝันครับ ขอบคุณนะครับ
Just the two of us. You and I.
รางวัลคนนอนดึก2คนนอนดึกกันเยอะมากเลยนะครับ 2,800 คน ดึกจริงๆ ตอนนี้คือ ขอบคุณทุกคนมากนะปีแบบว่า ได้แบบว่าของขวัญมาเยอะมากเลยครับขอบคุณมากเลย นี่ เรามีน้อง ก็ต้องใช้น้องให้เป็นประโยชน์ ใช่ไหมอันฟ้า ฟ้า
ฮะ
เหนื่อยปะ
ปวดหลัง
ปวดหลัง ผมโทรหาน้อง วันเกิด อันโหลอันฟ้า อันฟ้าทำอะไรอ่ะวันที่2อันฟ้าว่างเปล่าอันฟ้ามาช่วยมาหามา standby หน่อยที่ห้อง คือ ก็ให้น้องมาแล้วก็นั่นแหละครับ คนเดียวไม่นะไหว เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับเราขอมีพื้นที่เดิน ขอมีพื้นที่เดินก่อน ไม่งั้นมันจะ เกินไปนะครับเราจะนอนกับของนะครับ มุมกล้องนี้พี่โต้หล่อมากขอบคุณครับ นี่ทุกคนให้ดูกิมมิกอะไร นี่โอ้ แล้วศอกโดนโต๊ะโดนตู้ นี่ ทุกคนให้ทาย นี่คือวันเกิดผมใช่ไหม แล้วผมใส่เสื้อตัวนี้ เมื่อวันเกิดผมเมื่อ2 ปีที่แล้ว บังเอิญเป็นความบังเอิญ หรือว่าความตั้งใจไม่ใช่เป็นความบังเอิญ งานวันเกิดผมเมื่อ2 ปีที่แล้วใช่ชุดนี้เลย ใช่ที่ไปเก็บโปรเจกต์ ไม่สบายเหรอครับ น่าจะฝุ่นนะครับ PM โอ้ช่วงนี้ทุกคนก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับแบบ ฝุ่นเยอะมากแบบ จริงๆนะครับอย่าชะล่าใจนะครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมาก ซื้อมาเลยนะครับผมแมสนะครับซื้อมาเยอะๆเลย นี่ที่ผมนั่งนี่คือแบบไม่ใช่อะไรนะผมรอย่อยผมอาจจะนั่งสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเหมือน เวลากินข้าวทานข้าวเสร็จเนี่ยอย่าเพิ่งไปอาบน้ำนะครับเขาจะบอกว่าจะทำให้แบบเหมือนอาหารไม่ย่อยอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่า ผมได้ยินมาจากแม่ แม่บอกว่ากินข้าวเสร็จให้นั่งสักแป๊บหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งไปอาบน้ำ เดี๋ยวท้องมันอืด แต่นอนเลยเนี่ยกรดไหลย้อนแน่นอน อันนี้คือเรื่องจริงใช่ปะ นั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเอาขนมมากินเพิ่ม โหมารอบนี้คือแฟนคลับแบบ ให้ขนมเต็มเลยนะครับ นี่ทุกคน ผมชอบมาก ช็อกโกแลต นี่ Royce ที่เป็นแบบ ที่เป็น ชาเขียวแล้วข้างในเป็นถั่ว เนี่ย ข้างในเป็นถั่ว คืออร่อยมาก คือผมจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวผมให้ดูเป็นหน้าตากล่องเป็นยังไงแป๊บนึงนะ คือผมไปญี่ปุ่น แล้วคือไม่ใช่ไปญี่ปุ่นเล่ามาคือ ผมซื้อมา2กล่อง ไปญี่ปุ่นแล้วซื้อมา2กล่อง คือเรื่องมันมีอยู่ว่า แฟนคลับเมื่อก่อนผมไม่ได้กินอะไรแบบนี้นะครับ แฟนคลับซื้อมา แล้วผมก็ทานขนมปุ๊บ เฮ้ยผมยังไม่รู้จักเลยว่าแบรนด์ Royce คืออะไร อร่อยมาก แบบพอผมเห็นนะที่ญี่ปุ่นผมเคยสั่งออนไลน์มาด้วย สั่งออนไลน์มากับมากินแล้วก็เนี่ยเจอนะครับผมก็ซื้อมาอีกซื้อมา2กล่อง สุดๆพี่ลินดายังไม่นอนเหรอ แบ่งฝ้ายัง ทุกคนคิดว่าแบ่งไหม กลับมาเนี่ย จะหมดถุงตอนแรกผมว่าผมกินไปนิดเดียวอันฟ้ากินไปจะหมดถุง ผมแทบไม่ได้กินเลยเนี่ย
ไม่จริง
ไม่จริงอะไร ไม่จริงอะไร คือเนี่ยเหลืออยู่แค่เนี้ย แบ่งยัง นี่และนี่นี่ คือ เอาจริงนะก็ไม่อยากจะกินเยอะเลยแต่ผมหิวมาก นี่คือ original นะครับ ค่าแรงซะอิ่มเลย กินได้นะครับกินได้ไม่ห่วงของกินอยู่แล้ว ขนาดโตเกียวบานาน่านะครับ ผมให้ดูนะ ผมเปิดมาเนี่ย ไม่นับชิ้นนี้นะ ไม่นับชิ้นนี้นะ1 2 3ดึกมากแม่ผมจะไม่กินละ พอละหมดละ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมไปเตรียมตัวอาบน้ำนอนแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมาก แค่นี้ครับ ขนมพอละเดี๋ยวกินเยอะ ฝันดีทุกคนด้วยนะครับชาวนอนดึก บ๊ายบายครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นนะครับขอบคุณสำหรับคนดูทุกคนแล้วก็ คนกดไลค์คนกดหัวใจด้วยนะครับ ออฟโรดห้ามใจ ตัวเองไม่ให้กินหมดถุงได้ไงโอรส ชอบใช่ไหมทุกคนชอบเหมือนกันใช่ปะ ไหนถ้าชอบใครเคยกินใครเคยกินในนี้แล้วบ้าง กินแล้วชอบพิมพ์หนึ่งมาหน่อยครับ พิมพ์หนึ่งมาหน่อยเร็ว ไม่เคยกินแต่ชอบแล้ว ชอบช็อกโกแลต อยากได้ playlist อุ้ย ช่วงนี้ผมโอ้ได้ playlist อะไรเพลงแบบยุคเนี้ยเก่าๆครับ ผม save ไว้เลยผมชอบมาก เอ 1M ก่อนค่อยไป ทุกคนเร็ว 1M 1M ครับมาเร็วส่งผมฝันดีถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆวันนี้ก่อนนอนนะครับ 1M 1M หัวใจนะครับ นี่ น้องน่ารักไหม เอารถง่วงไหม นิดนึงครับ นิดนึงนิดนึง Hello from Germany. Hello. เราแต่งตัวเป็นแก้ว วันเกิดรถทำอะไรบ้างทำงานครับ ทำงานทำงาน เว้ย ละลาย เต้าอูอยู่ไหนเต้าอูอยู่นี่ครับนี่ เต้าอูอยู่นี่ เฮ้วุ่นวายไปใหญ่ปั่นป่วนเธอวันทั้งคืนไม่ให้ฉันอะไรเนี่ย อ๋อเขียนเนื้อ หรือว่าฉันนั้นละลายจนไม่เหลือ จังหวะ
When I had you to myself, I didn't want you around.
งง
It's always made
ถึงเอ็มแล้วไปนอน
you from the bunch. One glance was all it took.
ร้องหลุบลิขสิทธิ์เฮ้วุ่นวายไปใหญ่ปัน มันเอาหัวไอ้นี้เอาออกจากหัวไม่ได้อ่ะเฮ้เธอจ้าเธอคนนั้นของเธอเป็นฉัน ได้ไหม มันตีกันมันตีกัน จังหวะมันในนั่น จังหวะมันในนั่น บ๊ายบายครับทุกคนฝันดี 3,000 คน ดอกไม้ จุบๆรอคนดู 1M ผมว่าผมไม่ได้นอนนะครับ ไปแล้วครับทุกคนขอบคุณมากๆทุกคนที่เข้ามาคุยกันในตอน ตีหนึ่งครึ่ง นะครับอะไรใหม่ๆของปีนี้ 2025 นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างอีกเดี๋ยวมานั่งคุยเล่นกันนะครับ ผมไปนอนแล้ว ฝันดีนะจ๊ะทุกคนจุ๊บๆ หวานานนะครับ Good night ครับ